สวัสดีครับผม แฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี สุขุทุกคนมานี่ก็ เป็นมื้อวันที่ยี่สิบเก้าครับผม เดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนานะครับเนาะ งัวแม่ลูกนะครับเด้อ นี่นะครับเนาะ งัวแม่ลูกแล้วงัวบดบดมีอีกแม่หนึ่งครับผม งัวกัดได้ครับเด้อ งัวกัดคุ้มนี่ก็ นี่ครับตัวลูกคน เปิดไปบ่หลายเนาะครับเนาะ แม่ลูกลูกแม่อีกต่างหาก เปิดไป สามหมื่นเก้าพันครับนี่ งัวกัดผมนี่ สามหมื่นเก้าพัน ตัวแม่เพิ่นใหญ่ยาวสูงนะครับเด้อตัวแม่เพิ่น ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งสูงนะครับ คลิปนี้ก็จะมีหลายตัวแน่นะครับเด้องัวกลางทุ่งไร่ทุ่งนาเป็นงัวสาวบดๆอีกแม่หนึ่งครับผมแม่นี่ นี่ครับ งัวสาวซ้ำหน่อยเนาะครับเนาะ ปีกว่าน้อยหนึ่งนี่นะครับปีน้อยหนึ่ง นี่นะครับตัวนี้นะครับเด้อ ตัวนี้เปิดไว้สองเจ็ดครับผมสองหมื่นเจ็ดพันนะครับเนาะ นี่ครับ บดบดแม่นี่ครับสองหมื่นเจ็ดพัน งัวมีหลายตัวด้วยครับเด้ออยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะครับเนาะ งัวอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาราคา ถึกๆด้วยครับเด้อ เป็นตาพิจารณาเอาอยู่เนาะครับเนาะ แฟนเพจแฟนคลับขึ้นมาอยากได้ครับโทรมาครับผม ว่าหันก็ งัวเขารุนธรรมชาติเนาะครับเนาะ ตัวว่าหัน งัวบดบดแม่หนึ่งนะครับเด้อ เพิ่งแยกลูกไปเนาะครับเนาะยังไม่ทันผสมครับผม นี่ครับแม่นี่ นี่นะครับเนาะ ความสูงร้อยสามสิบเจ็ดร้อยสามสิบแปดครับนี่ ไปแปะแม่แม่ร้อยสี่สิบนะครับผม เพิ่งแยกลูกไปเนาะครับเนาะ แม่นี่เปิดไว้สองหมื่นเจ็ดด้วยครับเด้อ สองหมื่นเจ็ดพันครับผม แม่นี่ มันคือมีเหมือก อีกแม่หนึ่งครับผม แม่มันหันสองหมื่นเจ็ดพันแม่นี่ อีกแม่หนึ่งแม่แดงเมื่อออกสไตล์ประมาณไทยกลางเขาไปหาใหญ่เนาะครับเนาะ แฟนเพจแฟนคลับขึ้นมาก็ได้กันมาทักมาโทรมาครับผม เวลาจัดส่งกันที่ หัวเจ้ารับ ส่งให้นะครับเด้อ แต่ว่าที่หัวเจ้า เดี๋ยวมาถ่ายทำให้แฟนเพจแฟนคลับเปิดราคาให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาอยู่นี่ก็ คือส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อ หัวหัวเจ้ารับส่งฟรีให้เนาะครับเนาะ หัวจอยหลายตัวนะครับเด้อราคาถูกๆทักมา มาอยากมาเบิ่งเองก็ได้เนาะครับเนาะ อยากมาเบิ่งเองก็ได้กันครับผมมาเบิ่งเอาเนาะครับเนาะ โอ้ แม่ลูกเล่นี่ก็ได้กันนะครับเด้อ นี่เนาะครับเนาะ สายเนื้อกระทักมาโทรมาครับผม ลูกตัวที่สองครับนี่ลูกผู้ครับ สายเนื้อเนาะครับเนาะนี่ครับแม่ลูกลูกผู้ครับ ถือๆครับเด้อ ที่สำคัญก็เน้นว่าถือๆนะครับเนาะ เนี่ยครับแม่แดงๆแม่นี่นะครับเด้อ หางเลิกหางลามดีครับ เพิ่นไปหาน้ำแล้วครับวัน หัวเช้าเย้าก็ฮ้อนนะครับเด้อ ก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ แม่นี่รับประกันท้องแม่นี่ก็เป็นเดาครับนี่แดงๆนี่เนาะครับเนาะ ออกสไตล์ประมาณไทยใหญ่เฮา ประกันท้องให้ครับผม แม่บดๆว่างหันก็พร้อมสิผสมนะครับ เมือกเห็นเมือกออกอยู่เนาะครับว่างหัน แม่บดๆว่างหัน มาเบิ่งเอาได้นะครับเด้อ แฟนเพจแฟนครับขึ้นมาอยากได้หัวหลายตัวเนาะครับเนาะ แบกก็มีนะครับเด้อ นี่ครับ คือตามนี้เลยครับผม สายเนื้อแองกัสเล่มีเนาะครับเนาะ แฟนเพจแฟนครับขึ้นมาอยากได้แบบใดก็ทักมาโทรมาครับผม สายเนื้อมีทุกรูปแบบครับผม กัดก็มีบามันก็มี มาเบิ่งเอาเองได้เลยครับผม อยู่ที่อำเภอกุดชุมนี่แหละครับ จังหวัดยโสธรนี่แหละครับนี่ก็สายเนื้อครับ เล่สายเนื้อครับนี่ก็ได้ เอาละครับคลิปนี้จบไว้เท่านี้ครับผม